ลับมาพบกับแพนในคลิปนี้อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูรายชื่อของนักตบทีมชาติ USA ที่จะเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาติเพื่อที่จะแข่งรายการแรกของปี ก็คือรายการ VNL นั่นเองนะคะ มาดูตำแหน่งแรกกันเลยค่ะ คนแรกก็คือมิเชล บาชแฮกลีย์นะคะ ส่วนสูง 190 น้ำหนัก 78 อายุ 31 ปีค่ะ คนที่ 2 ก็คือมีแกน คอตนี่นะคะ สูง 185 อายุ 28 น้ำหนัก 61 ค่ะ คนที่ 3 คือคิมเบอรี่ฮิลสูง 193 น้ำหนัก 72 อายุ 32 ปี คนที่ 4 คือแมดิสัน ริเชลนะคะ สูง 183 อายุ 26 น้ำหนัก 75 ปี คนที่ 5 คือจอร์แดน ลาสัน สูง 188 น้ำหนัก 75 อายุ 35 ปีค่ะ คนที่ 6 คือแคทรีน พัมเมอร์นะคะ สูง 197 อายุ 23 ปี คนที่ 7 คือเคลซี่ โรบินสัน สูง 188 อายุ 29 น้ำหนัก 73 ปีค่ะ คนที่ 8 คือซาร่า วิลไฮท์นะคะ สูง 185 น้ำหนัก 75 อายุ 26 ปีค่ะ ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งเซตเตอร์นะคะ คนแรกก็คือลอเรน คารินีนะคะ สูง 185 น้ำหนัก 75 อายุ 26 ค่ะ คนที่ 2 คือมิชา แฮนค็อกนะคะ สูง 180 น้ำหนัก 75 อายุ 29 ปี คนที่ 3 คือจอร์ดิน พาวเตอร์นะคะ สูง 188 น้ำหนัก 77 อายุ 24 ปีค่ะ ต่อมาตำแหน่งบอลเร็วนะคะ คนแรกก็คือราเชล อดัมส์ สูง 188 น้ำหนัก 79 อายุ 31 ปี คนที่ 2 ก็คืออาคิลาเดโวนะคะ สูง 191 น้ำหนัก 79 อายุ 34 ปีค่ะ คนที่ 3 คือโทริ ดิกสันนะคะ สูง 191 น้ำหนัก 83 อายุ 29 ปี คนที่ 4 คือชิอากา โอกโบกุนะคะ สูง 188 น้ำหนัก 73 อายุ 26 ปี ส่วนคนสุดท้ายนะคะก็คือเฮลลี่ วอชิงตันนะคะ สูง 190 น้ำหนัก 82 อายุ 26 ปีค่ะ ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งบีหลังนะคะ คนแรกก็คือแดเนียเล่ คาติโน สูง 193 น้ำหนัก 76 อายุ 25 ปี คนที่ 2 ก็คือแอนนี่ ดริลส์นะคะ สูง 191 น้ำหนัก 77 อายุ 28 ปีค่ะ คนที่ 3 คือคริสตาโลนะคะ ส่วนสูง 194 น้ำหนัก 75 อายุ 28 ปีเหมือนกัน คนสุดท้ายคือจอร์แดน ทอมสันนะคะ สูง 193 น้ำหนัก 70 อายุ 24 ปีค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งตัวรับอิสระคนแรกก็คือมอร์แกน เฮนส์นะคะ สูง 175 อายุ 23 ปี แล้วก็คนสุดท้ายก็คือจัสติน วอง อุรอนเทสนะคะ สูง 168 น้ำหนัก 66 อายุ 26 ปีค่ะ ครบทั้ง 22 คนแล้วนะคะ เท่าที่แพนดูใน IG ของ USA Volleyball Team เนี่ยเขาก็ฝึกกันค่อนข้างหนักเลยนะคะ ก็แบบเป็นโปรแกรมที่เขา train กันตั้งแต่เช้าจนถึงจรดเย็นเลย คิดว่าเขาก็เตรียมทีมเพื่อที่จะได้ไป คัดสรรนักกีฬาที่จะไปเล่นโอลิมปิกเกมด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。